ผมกลับมาพอเปิดประตูเข้าไปเท่านั้นแหละ ตกใจมาก มีปาร์ตี้เกิดขึ้นมีคนประมาณ สิบถึงสิบห้า คนฉันจำได้ว่า สี่ถึงห้า คนเป็นเพื่อนร่วมงานของภรรยาฉันแต่คนอื่นๆ ฉันไม่เคยเห็นพวกเขามาก่อน ทั้งสถานที่เป็นระเบียบมากขวดเหล้าและยังมีอีกคนหนึ่งกำลังวาดรูปบางอย่างอบนับเฟอร์นิเจอร์ของฉันฉันมองหาภรรยาของฉันจากนั้นฉันก็เห็นเธอออกไปกับผู้หญิงคนอื่น ที่เป็นเพื่อนร่วมงานของเธอฉันตกใจมากและเริ่มร้องไห้เธอเห็นฉันและตื่นตระหนกฉันบอกทุกคนเพื่อไล่นรกออกจากบ้านของฉัน ฉันนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นตั้งแต่ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาตอนนี้ภรรยาของฉันอยู่ในห้องนอน ฉันโกรธและตะโกนใส่เธอฉัน ต้องการให้เธอออกไปฉันรู้สึกเศร้าใจมากในตอนนี้ลูกสาวของฉัน ควรจะมาในตอนเย็นฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะบอกพวกเขาว่าอะไรดีและฉันจะบอกพวกเขาอย่างไรดีเพราะจะทำให้พวกเขาแตกแยกกันด้วย เพื่อนร่วมงานคนนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อเดือนที่แล้ว และภาย